สวัสดี ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tenorshare คุณกำลังประสบปัญหากับ iPhone หรือ iPad ของคุณ และกำลังคิดที่จะใช้ ReiBoot เพื่อแก้ไข บางทีคุณอาจเจอ ReiBoot เวอร์ชันที่ crack และอยากลองใช้ดู ฉันอยากจะบอกคุณไม่ให้ทำมัน การใช้ซอฟต์แวร์ที่ถอดรหัสเป็นความคิดที่ไม่ดี และฉันจะอธิบายว่าทำไม และช่วยให้คุณใช้ ReiBoot ได้อย่างคุ้มค่าและปลอดภัย มาดูกันว่าทำไมไม่ควรใช้ซอฟต์แวร์ถอดรหัส ก่อนอื่นซอฟต์แวร์ที่ถอดรหัสทั้งหมดคือผิดกฎหมาย นอกเหนือจากนั้นยังเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชัน crack ที่อันตรายอย่างยิ่ง มักจะมีไวรัสที่เป็นอันตราย ซึ่งอาจทำให้ระบบของคุณเสียหาย ลบข้อมูลสำคัญ หรือแม้แต่ทำให้อุปกรณ์ของคุณใช้งานไม่ได้ นอกจากนี้พวกเขายังทำให้ความเป็นส่วนตัวของคุณตกอยู่ในความเสี่ยงอย่างร้ายแรง โดยการขโมยข้อมูลส่วนบุคคล เช่น รหัสผ่าน และรูปถ่าย ซึ่งอาจถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด หากคุณพบปัญหาในขณะที่ใช้ ReiBoot Crack Software ReiBoot จะไม่สามารถช่วยคุณแก้ปัญหาได้ นอกจากนี้เวอร์ชันที่ crack นั้นไม่น่าเชื่อถือ และอาจทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติม เช่น ทำให้ iPhone ของคุณพัง หรือทำให้ไม่ตอบสนอง ถ้าใช้ ReiBoot Pro อย่างเป็นทางการ คุณจะรับประกันกระบวนการซ่อมแซมที่ปลอดภัย คุณสามารถเข้าถึงฟีเจอร์อันทรงพลังทั้งหมดของ ReiBoot ได้อย่างเต็มที่ รวมถึงการเข้าและออกจากโหมดการกู้คืน การแก้ไขระบบ iOS ต่างๆ การอัปเกรดและดาวน์เกรดโทรศัพท์ของคุณ โดยไม่มีปัญหาและอื่นๆอีกมากมาย โดยไม่เสี่ยงต่อความเป็นส่วนตัว หรือทำให้อุปกรณ์ของคุณเสียหาย นอกจากนี้เรายังมีรหัสส่วนลดพิเศษเพื่อให้คุณประหยัดในการซื้อของคุณ คุณสามารถตรวจสอบได้ในคำอธิบายเพื่อดาวน์โหลดและติดตั้ง ReiBoot อย่างเป็นทางการ และป้อนรหัสส่วนลดเพื่อเพลิดเพลินกับราคาที่ลดลง หากคุณประสบปัญหาใดๆ คุณสามารถใช้ ReiBoot เพื่อแก้ไขได้เสมอ เพียงเชื่อมต่อโทรศัพท์ของคุณกับคอมพิวเตอร์และเปิด ReiBoot ค้นหาตัวเลือกการซ่อมแซมระบบ แล้วคลิกปุ่มเริ่มสีเขียว คุณจะเห็น สอง ตัวเลือก การซ่อมแซมมาตรฐาน สามารถแก้ไขปัญหาอุปกรณ์ iOS ส่วนใหญ่ ได้โดยไม่ทำให้เกิดปัญหาใดๆ การซ่อมแซมแบบลึกอาจทำให้ข้อมูลสูญหาย แต่สามารถจัดการกับปัญหาที่ยากขึ้นได้ ลองการซ่อมแซมแบบมาตรฐานก่อน หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบใดๆ โดยทำตามขั้นตอน iPhone ของคุณจะกลับมาเป็นปกติ โดยที่แอปและข้อมูลทั้งหมดของคุณจะไม่เสียหาย โดยจะมีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องมีข้อมูลสูญหาย ReiBoot ยังมีคุณสมบัติที่มีประโยชน์มากมาย หากคุณสนใจ คุณสามารถดาวน์โหลด ReiBoot ได้ฟรีจากลิงก์ด้านล่าง สำหรับวันนี้หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดยกนิ้วให้ และอย่าลืมสมัครรับข้อมูลจากช่องของเรา และใช้รหัสส่วนลดในคำอธิบาย หากคุณมีคำถามหรือต้องการความช่วยเหลือ ทีมสนับสนุนของเราพร้อมให้ความช่วยเหลือ เพียงติดต่อที่ Tenorshare เราอยู่ที่นี่เพื่อทำให้ประสบการณ์ iOS ของคุณราบรื่นและสนุกสนานยิ่งขึ้น ขอบคุณสำหรับการเลือกพันธมิตรที่เชื่อถือได้ของคุณ การซ่อมแซมและการจัดการ iOS พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ